ใส่เบ็ดเท่าไหร่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย แต้มหนึ่งแล้วแต้มหนึ่งแล้ว อุ้ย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  หลุดซะเนาะ อู้โอ้ย อุ้ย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  อุ้ย เฮ้ยเอาดีๆเลยทาง
โอ้ยอยู่แล้วมันคืนเบ็ดแล้ว
เฮ้ยปุ้ย โอ้ยกำลังสิลาพี่ลาน้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพอกันดีแล้วอีสานบ้านดอนนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ป้าพี่ป้าน้องมาใส่เบ็ดเขียดเด้อพี่น้องเด้อ หน้าปังครับพี่น้องครับ ไม้อยู่ข้างหลังครับ มากับนายสังโกครับ ครับพี่น้องครับ เบ็ดกระเทียมพ่อมาเด้อพุ่นล่ะเขียดเพิ่นบักหลายเด้อเขียดเพิ่น อู้ยดงเดงดงเดงอยู่พุ่นล่ะเขียด ไปกั้นมาขึ้นเนี่ยครับนี่ผลงานมาขึ้นนี่ครับ ไปกั้นไปไต่มาขึ้น ได้หลายขนาดครับนี่ เดี๋ยวเบื้องต้นไส้ครับพี่น้องมานี่ครับนี่ครับไม้เฮ้าครับหน้าปังครับ ได้ลงไปอยู่สุดพุ่นแล้วครับ ไปชมมันครับ นี่ครับพี่น้องครับหลังแรกครับ หลังแรกให้กระมานครับพี่น้อง พี่น้อง เขียดเฮา ดินบ่ นะครับ สร้างโกมันก็ใส่ออกไปทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวก็แยกกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องหลังที่สองครับ นั่นครับเขียดดินเด้วๆอยู่นั่นครับ นั่นครับ โอเคครับ นี่ครับพี่น้องครับ เวลาใส่เงียเขียดใส่ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำเปิดท่วมประมาณแอลก็พอครับ นี่ครับ ตรงนี้พอครับ แล้วมันก็จะดินของมันเองครับ เวลาปลามากอ่ะ มันก็จะเห็นเขียดดินมันก็ มากินเบ็ดเองครับ นี่ครับ ขั้นที่สามครับ นี่ครับพี่น้องอีกขั้นหนึ่งครับ นี่ใส่แล้วครับขั้นนี้ ครับเขียดดินเด้วๆอยู่หัน อู้นสร้างโกโลใส่ไปทางคุณด้วยพี่น้องเด้อ คุณครับ เห็นอยู่ไกลๆคุณครับ คุณครับ ใส่ไปคนละทางเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวประจำยามยังยามพร้อมกันครับ บรรยากาศครับพี่น้อง หน้าปังครับตอนเป็นกำลังจะตกดินครับพี่น้อง ยังไง ขึ้นมาแล้ว
เบิดมือใส่แล้วก็ออกมาทางนี้ล่ะ
<laughs> บ่ <laughs> ยอมกันอยู่นะเฮาใส่ห่างใกล้ๆกันแหละ
เออ
โอ้ยังเหลือหลายตัวน่ะ
ยังไงเบ็ดนี่
เฉียด เบ็ดแหละพูดเลย
โอ้ยเบ็ดเดียว
ห้องข่อยก็เหลือหลายอยู่
บ่โดนดอก
ข่อย <laughs> ใส่ท่านในเบิดเด้อพี่น้อง
อยู่ทั้งรถก็บ่ทันได้สามอยู่
บ่ เบ็ดก็ดำนี่เหรอ
โอ้ยเบ็ดขี้เมียงเลย
ไปทางไหนบาดนี่
ผู้นี้คือบอกคันเที่ย
ไปสั่น
ไปคนละคันไปคันไหน
เดี๋ยวมาโค้งมาอยู่กับไปนี่เลย
เล็กหลัง
จักหน่อยๆนึง
มันบ่น้อยเด้น่ะ10หลัง
เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ แต้มแรกครับนี่โอ้นั่นนั่นนั่น อุ้ย ใส่เบ็ดเท่าไหร่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย แต้มหนึ่งแล้วแต้มหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้องปลาคอน้อยครับ โอ้แต้มแรกครับ เดี๋ยวใส่ถุงกันครับพี่น้อง <laughs> แต้มแรกแห้งมัน คำแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันบัดออกมายามเนาะพี่น้องเนาะ ออกมายามแล้วครับไปลุ้นกันครับ
สิได้มาบ่ล่ะ
ไปได้มามื้อเช้าตัว
มันบ่เป็นยางกัน โอ้ยได้ปนแล้วล่ะ
แต้มหนึงก็ละ
โอ้ยใส่อยู่
โอ้กำลังมืดพอดี
ตาเบ็ดสองหลัง
สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้องครับ ออกมายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องครับยามมื้อเช้าครับเมื่อคืนบ่ได้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ ใช้เบ็ดเขียดยามยามมื้อเช้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อรองจากยามมื้อคืนครับ ถ่าสร้างโกครับพี่น้องครับ สร้างโกท่านออกมาอยู่ ก็จะพยายามถ่าแล้วครับจะเข้าครับ ไปครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ยามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ขั้นแรกครับพี่น้องนี่ คือเอ็นแกแนงที่น้อยเนาะ อีป่าบ่เนาะ อึ๊บลองเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยหลอนเด้อพี่น้องเด้อ หลอนครับขั้นแรกครับ <laughs> แจ้งแล้วครับพี่น้อง ฟ้าแจ้งพอดีแล้ว โอ้ เอา ขั้นนี้คือเป็นที่ เห็นนี่บอกครับพี่น้อง นี่ครับอุ้ยเดี๋ยวเปิดไฟให้เบิ่ง นี่ครับ หมอบเลยครับคันเบ็ดครับอุ้ย มาปะ เฮ้ย โอ้ยหลุด นี่ครับพี่น้องมาขอหน่อยโอ้ยหลุดช่วย จับคนจับคน อุ้ย มาขอหน่อยครับพี่น้องครับโอ้ยแต้มแรกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยใส่ถุงกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ แต้มนึงแล้วครับพี่น้องคนถุงครับ ยามตัวครับพี่น้องครับ คันหนึ่งอยู่รอๆนี่แหละ เอา คันนี้ก็หมอบแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ยแต่สิมีปลาบ่เด้อ นี่ครับ หมอบไปเรื่อยเลยครับ เดี๋ยว เฮ้ย บ่ได้ มีปลาอยู่ครับ อุ้ย เดี๋ยว อุ้ยจางกูก็จะไปนั่นมา อุ้ย หลุดซะเนาะ เดี๋ยวสิหลุดครับ โอ้ย นี่ โอ้ แต้มสองครับ โอ้ยเหลือมินหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตปลดปากกันเลยพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องโอ้ย แต้มสองครับ ตัวพ่องามๆครับ นี่ครับ สองแต้มแล้วครับพี่น้อง โอเคครับสองแต้มแล้วครับ เอาละครับพี่น้องคันนี้ครับ พูดละเฉียดจนถึงสายเบ็ดเลยเฉียด เมียบเลยผมดูปลายใส่นี่ปลายบ่ โอ้ยปลาคอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> ใส่กินแต่เมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้อง ตายแล้วครับตัวนี้ เอา คุณละครับพี่น้อง สร้างกูเขาก็มากครับโอ้ย <laughs> ทางนี้ยามอยู่แล้วแล้วกู้ไปแล้วล่ะพุ่นละ
โอ้ข้าตายแต่เมา
โอ้ย ตื่นสวยแท้
โอ้ย สวย
<laughs> แต่เขาเจ้าของเขาก็มากันไว้เจ้า แต่สามตัวหนึ่งนี่ทางนี้ แต่พอดีแหละพยายามของเจ้าตัวไป โอ้ยเขียนเขาได้ลงรถตัวเขียน
โอ้ยลงไหน
<laughs>
เมาแต่ขึ้นเลยกินเบียร์ต้อยได้หรอ
ว่า
ว่า
โอ
ตาตัวอีกกับไอ้มีคิดโอ้ยเที่ยงคืนหมดอ่ะ
้ย วดน่ะ ว่าแล้วเนาะปานนั้น้
เออโอ แต่ตัวลูกได้
เอาละครับพี่น้อง มีไปเรื่อยเลย ที่ปลาอยู่บ่มีนะแต่เก่า
บ่ตี
ฝึกดีๆ
โอ้
ดึงปวดๆอยู่โอ้
ตายยังนี่
นี่แต่หยา
บ่มีหรอก
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเบิ่งคันไหม
โอ้
มันก็เป็นแบบเมียสัน
คือเห็นคนมาเห็น
ว้าย โอ้ย
โอ้ยหาขวงเอ้ย
ไอ้เบ็ดเดี๋ยวบอกหอยโอ้ยมาเด้อพี่น้องเลย
โอ้ยหาขวง โอ้ยลุบเลย โอ้ย
คือว่าเอาเลย
เนี่ย
หอยก็กินเบ็ดแล้วโอ้มึงดูโอ้ยเนาะ
ลุบแล้วลุบแล้ว
โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับพี่น้องคุณ สวยงามเลยครับพี่น้องบัดนี้ ถึงผู้ใหญ่บ้านประกาศเด้อพี่น้องเด้อยังมาเศร้าเด้อ สองสามคนมันละประกาศ <laughs> แข่งกันอยู่ ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ โอ้ยเขียดจังดินเด้อๆอยู่คุณ
ใส่แม่งไหนวะ ใส่หนึ่งดูเนาะเดี่ยว
เป็นยัง
เอ้ย
โอ้ย <laughs> นี่เดี๋ยวได้เขียดขาขาดขึ้นมา เป็นยังไงวะ
บ่ถืออะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะรุ่นต่อไป
โอ้ เบิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหลือสามหลัง เอาเดี๋ยวไปหา
เก็บผักหนอกครับพี่น้องเก็บผักหนอกเมื่อไปกินกับป่นครับนี่ เอาจังไหน
คนกินหัวมันแล้วก้อยเนื้อพุ่นแล้ว
เอาจังไหนล่ะ
ผมก็ล่นแล้ว
เอาดูลงเลย
ดิโอ้ ต้นคือสั่นแท้
เป็นเครือป่ะ เราเล่ารถแล้ว
มาหกกี่ลายเลย ไม่เอาเดี๋ยวโอ้
โอ้ยมัน
มันเป็นเงานี่หว่ามันเป็นเครือเนาะมันอ่อนๆนี่
เดี๋ยวเอาตัวใบมันบอก
มาเบิดเลยเนาะ
จุ่มน้ำดูเป็นไง น้ำบ่
โอ้ทำนี่เนาะพูดอะ
เอาแบงค์ขันละแบงค์ขันละ
อ่อนคือหยังนี่
เอากินเบิดหากมันนั่นแหละ
เจ้าคือจิบ่สีดยาดอกเนาะ
บ่
บ่แซ่บเด้อบ่สีดยา
เอาเดี๋ยวเรา <laughs> โอ้ได้เต็มถุงแล้วเนาะ เอา
ได้ยาแล้วก็ไปหายาเม็ด
เอานี่ละหนีมาเป็น
บ่กินดอกปลาต้น
เอาเนี่ยคันเบ็ดนั่น
เนื้อควายเนาะกินหัวเอาละไม่หายาก
ไป ยามต่อยามต่อ เฮ้ย มันต้องได้แต้มแล้วไหม
โอ้ยบ่ได้เหี้ยลง พูดอะ
ฮะ
ทางหมอ
โอ้ยอีกไหม
ใครให้เราเบิ่ง
เมียนบ่ได้พี่น้องบ่ฟักหนอกครับ แม่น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 บ่เลย
งามอยู่
เอาอีกบ่เต็มถุงแล้วบ่
ยังได้อยู่
ครับพี่น้องครับสรุปผลงานแล้วครับ เช้านี้ก็ได้3แต้มเด้อพี่น้องเด้อกับหมู่บ้านแต้มหนึ่งครับเป็น4แต้มครับผักหนอกครับพี่น้อง <laughs> ผักหนอกเต็มถุงเลยพี่น้องครับ เฮ้ยบ่มานครับมื้อนี้บ่มานปานใด คุณสร้างกลัวไปกู้เบ็ดอยู่พุ่นอะไรแล้วอยู่ ครับ ครับแม่นแล้วเฮ้ยกำลังสิล่าแล้วเด้ดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแม่นแล้วบ่ ว้าย เอา
โอ้ใส่ถุงเปล่าว่ะ
<laughs> ยามจนเบ็ดสิเบิดแล้ว ใส่ใส่ ปลาบ่ อุ้ย อู้โอ้ย อุ้ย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  อุ้ย เฮ้ยเอาดีๆเลยทาง
โอ้ยอยู่แล้วมัน
เฮ้ยปุ้ย โอ้ยกำลังสิลาพี่ลาน้องกัน เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยเบ็ดสิเบิดพอดีโอ้ โอ้ เอาขึ้นมาดีๆเอาดีๆเอาดีๆห้ามพลาด นี่อ่ะโอ้ย พี่น้องเอ้ยเอา
ได้อยู่3 ขีด
แต่สุดท้ายเออตัวใหญ่ก็มู โอ้ยแก้วแก้วแก้ว เว้ยมันสิเตียวเว้ย
ได้ปนก็พักหนอน
เอาเลย นี่ครับพี่น้องคนงานทางโกเอ้ย มันสิบ่ได้
ใต้ถุงปลาว่ามัน
เอาโอเคโอเค นกนะครับพี่น้องเห็นนกบ่ครับ โอ้ครับพี่น้อง แก้วขาวครับ เต็มต้นเลย ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้แหละครับ ได้ตื้มอีกแต้มหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ครับแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มันอันกล้องมันปีนว่ากัน กล้องมันปีนลาย นี่ครับพี่น้อง ผักดอกก็พอ <laughs> พอได้ปนอยู่ครับ เอาแค่นี้ละ
ขั้นเบ็ดวันไพ่ซี่